ก็สวัสดีทีมงาน YouTube นะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ช่องของผมนะครับครูต้าสตูดิโอนะครับ โดนแจ้งมาว่าเนื้อหา นำกลับมาใช้ใหม่นะครับ ก็คือว่าทีแรกผมก็งงนะครับ เพราะว่ามันช่วงโควิดเราไม่มีเวลา นะครับมันคือ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปมากนะครับ คือผมก็หยุดทำคลิปมา สักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่า เราแบบเหมือน ก็โดนกันนะครับก็น่าจะรู้นะครับ ขนาดดารา นักแสดงอะไรงานหด ลดหายกันนะครับ หลายเรื่องนะครับ ก็คล้ายๆว่าไอ้สิ่งที่เรา ลงทุนลงแรงทำไปนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างที่เรา ซื้อมาเพื่อถ่ายทำนะครับ ก็ หายไปกับโควิดนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการทำงานของผมกันนะครับ ว่าผมทำยังไงบ้างนะครับผม อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็จะใช้โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ ถ่ายเองนะครับ เป็นพักๆเป็นช่วงๆไปนะครับ
เนื้อหาซ้ำนะครับ หมายถึงช่องมีเนื้อหาคล้ายกันมาก จนผู้ชมไม่อาจเห็นถึงความแตกต่างของคลิปวิดีโอ และรายการที่อยู่ในช่องเดียวกัน นโยบายนี้อ้างอิงจาก Search Console ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายในโปรแกรม AdSense ซึ่ง YouTube นะครับได้ระบุนโยบายนี้ไว้ในบริบทที่เกี่ยวข้องกับ Creator YouTube มากขึ้นแล้วนะครับ นโยบายที่อนุญาตให้สร้างรายได้ ก็คือนโยบายนี้จะช่วยให้มั่นใจได้ว่าเนื้อหาที่สร้างรายได้ จะเสนอสิ่งที่ดึงดูดและน่าสนใจสำหรับผู้ชม กล่าวคือ หากผู้ชมทั่วไปเห็นชัดเจนแล้วว่า เนื้อหาวิดีโอแต่ละรายการในช่องของคุณแตกต่างกัน ช่องก็จะมีสิทธิ์สร้างรายได้ เราทราบว่าหลายช่องสร้างเนื้อหาที่มีรูปแบบคล้ายคลึงกัน แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ สาระสำคัญของวิดีโอแต่ละรายการควรมีความหลากหลายครับ ตัวอย่างเนื้อหาที่อนุญาตให้สร้างรายได้ได้ คือช่วงเปิดและปิดวิดีโอเหมือนกัน แต่เนื้อหาส่วนใหญ่แตกต่างกัน และเนื้อหาคล้ายกัน โดยที่วิดีโอแต่ละรายการเนี่ยมีการพูดคุยในรายละเอียดที่เกี่ยวกับคุณภาพในด้านต่างๆของสิ่งที่กำลังเสนอ การนำคลิปสั้นๆของสิ่งที่คล้ายคลึงกันมาตัดต่อเข้าด้วยกัน โดยอธิบายถึงการเชื่อมโยงกันของแต่ละคลิป
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับด้วยสไตล์ของช่องครูต้าสตูดิโอนะครับมันก็จะเป็นสไตล์ ที่แรกก็คือสอนขับรถครับไปมาก็คนนะครับลดน้อยลงนะครับเพราะว่ามันมีหลายช่องทำสื่อออกมานะครับผมก็เลยไปทำ เกี่ยวกับเรื่อง การนำคลิปต่างๆนะครับออกมาให้ผู้ชมได้รับชมกันนะครับซึ่ง เสร็จแล้วก็โดน แจ้งเตือนว่าเนื้อหานำกลับมาใช้ใหม่นะครับ ซึ่งผมก็ตกใจมากแล้วก็ลบคลิปทั้งหมดทิ้งเลยนะครับผมยังไงก็อยากจะฝากทีมงาน YouTube นะครับช่วยพิจารณานะครับคลิปอาจจะไม่สามารถ กลับไป แก้ไขได้เพราะว่าผมลบออกหมดแล้วนะครับเพราะว่าตกใจมากนะครับที่โดนเนื้อหาอะไรนำกลับมาใช้ใหม่คืองงครับก็เลยตกใจก็เลยลบทิ้งนะครับผมยังไงก็ช่วยฝากพิจารณานะครับช่วยเปิดการสร้างรายได้ให้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ คือแบบเรานำเนื้อหากลับมาใช้ก็คือว่า อะไรที่เกี่ยวกับรถนะครับผมก็เอามาทำนะครับเสร็จแล้วก็ มันปังมากครับแล้วมันแบบงงคือมันขึ้นมาหลายล้านวิวมากครับ16 17ถึงเกือบ20ล้านวิวนะครับถ้าไม่โดนปิดกั้นก่อนครับ ยังไงก็ช่วยฝากพิจารณาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมเสียดายแต่ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ สำหรับเรื่องการตัดต่อนะครับผมก็ใช้ โปรแกรม KineMaster นะครับผม ก็ตัดต่อคลิปต่างๆนะครับสร้างสรรค์ผลงานนะครับผม เสร็จแล้วก็จะ render นะครับเพื่ออัปเดต ลงใน YouTube ต่อไปนะครับฝาก